สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 13 กรกฎาคม 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ซึ่งจะมีการอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจโลก รวมถึงมุมมองการลงทุนโดย UOB Kay Hian Fund ค่ะ หุ้นกลุ่ม Growth Stock ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นทั่วโลกนะคะ โดยสหรัฐแล้วก็ในยุโรปเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นค่อนข้างมากนะคะ หลังจากที่เงินเฟ้อสหรัฐออกมาชะลอตัวต่ำกว่าคาดการณ์ CPI ค่ะออกมาที่ 3% ก็ต่ำกว่าคาดการณ์ที่ 3.1% แล้วก็ต่ำกว่าเดือนที่ผ่านมาที่ 4% นะคะ ถือเป็นการลดลงมากที่สุดในรอบ 2 ปี ในขณะเดียวกันค่ะ Core CPI ค่ะ ปรับตัวลดลงมาที่ 4.8% จากคาดการณ์ที่ 5% แล้วก็น้อยกว่าเดือนที่ผ่านมาที่ 5.3% ค่ะ ถือว่าน้อยสุดตั้งแต่ปี 2021 นะคะทำให้ตลาดประเมินว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะใกล้ยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วค่ะ หากมาดูในรายละเอียดค่ะจะพบว่า Shelter ค่ะ ซึ่งมีน้ำหนัก 1 ใน 3 ของ CPI ค่ะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 0.4% ซึ่งก็เป็นการเพิ่มขึ้นน้อยที่สุดนะคะ ตั้งแต่ปี 2021 ซึ่งตามที่แจ้งไปเมื่อวานนี้นะคะว่า Shelter เนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของ Core CPI แล้วก็ Super Core ด้วยนะคะ ซึ่งตลาดก็ประเมินว่าจะชะลอตัวลงนะคะ จากราคาบ้านที่ลดลงค่ะ ส่วนใน element อื่นๆนะคะ ก็จะมี Medicare Service นะคะ แล้วก็อยู่ที่คงที่นะคะ Grocery เนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็จะมีเรื่องของ ตัวของ Airfare นะคะ มีการปรับตัวลดลงมา 8.1% Hotel ลดลงมา 2% ซึ่งก็เป็นการลดลงครั้งที่ 2 ของปีนี้นะคะ รวมถึงราคารถยนต์มือ 2 ด้วยค่ะ ก็มีการชะลอตัวลง ในทางตรงกันข้ามค่ะ ราคาพลังงานปรับตัวสูงขึ้นจากราคาน้ำมันเบนซินนะคะ แล้วก็ค่าไฟค่ะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงประกันรถยนต์ค่ะ ก็มีการเร่งตัวขึ้นเล็กน้อยค่ะ ซึ่งหากเรามาดูภาพรวมทั้งหมดนะคะ จากภาคบริการทั้งหมดที่เห็นการชะลอตัวลงมานะคะ ก็จะทำให้เชื่อได้ว่าตัว Super Core ค่ะ ซึ่งเป็นในส่วนของ Super Core เนี่ยเป็นปัจจัยที่เฟดเนี่ยใช้มอนิเตอร์นะคะ เรื่องของเงินเฟ้อจะเห็นได้ว่ามันมีการ จะเน้นในเรื่องของภาคบริการ แล้วก็มีการ adjust ด้วยราคาบ้านแล้วก็พลังงานค่ะ มีการลดลงนะคะ แต่ระดับที่ 4% ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับการยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะเทรดเดอร์นะคะยังคงเชื่อว่าปลายเดือนนี้ค่ะ ดอกเบี้ยยังคงขึ้นที่ 25 basis point แต่ว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงค่ะ จะสะท้อนในเรื่องของการประชุมครั้งหน้าก็คือในเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งจะมี New Dot Plot ด้วยค่ะ นักวิเคราะห์บางรายค่ะเขาก็ประเมินว่าเดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายนะคะ และความเห็นส่วนใหญ่ก็ประเมินว่าดอกเบี้ยยังคงไปได้อีกไม่ไกล โดยทาง JP Morgan เขาก็มองว่าเงินเฟ้อที่ชะลอตัวค่ะ จะทำให้เฟดยุติดอกเบี้ยได้นะคะ ในเดือนกันยายนค่ะ คืออาจจะคงอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็อาจจะมีการปรับลดในช่วงปลายปี หรือต้นปีหน้านั่นเองค่ะ ส่วนกรรมการของเฟดค่ะ เช่นตัวของวอลเลนนะคะเขาก็มีการเรียกร้องให้เฟดเนี่ยยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ เนื่องจากว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยมีการลดลงต่ำสุดในรอบ 2 ปี แต่ก็ยังคงมีความคิดเห็นต่างกันนะคะ โดยเฟดริชมอนด์นะคะ บาร์กินนะคะ เขาก็มองว่าเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงเนี่ยอาจจะยังสูงกว่าเป้าหมายที่เฟดวางไว้อยู่ ซึ่งหากว่าเราลดดอกเบี้ยเร็วเกินไปเนี่ย แล้วเงินเฟ้อเร่งกลับมาก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยต้องคิดหนักเรื่องของดอกเบี้ยที่อาจจะขึ้นมากกว่านี้นะคะ แล้วอาจจะมีผลกระทบที่มากกว่าค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะมีการตอบรับเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะนำโดย NASDAQ ค่ะ แล้วก็ดอลลาร์ค่ะมีการอ่อนค่าลงค่อนข้างแรงนะคะ แต่ระดับที่ 100.16 ค่ะ ในทิศทางเดียวกับ bond yield ค่ะที่อ่อนค่าลงมาหนักมากนะคะ ประมาณ 3%ทั้ง 2 year bond yield แล้วก็ 10 year bond yield ค่ะ 2 year นะคะยืนที่ประมาณ 4.7% 10 year ยืนที่ 3.85%ซึ่งการอ่อนค่าของดอลลาร์แล้วก็ bond yield ค่ะเป็นการสะท้อนเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยในอนาคตนะคะที่มีโอกาสจะชะลอตัวลง และโอกาสในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งต่อไปค่ะ มีการปรับตัวลดลงนะคะจาก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ลดลงมาเหลือที่ 50%จาก 2 year bond yield ค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ 10 year ซึ่งบ่งชี้เรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ก็มีการปรับตัว เขาเรียกว่าอ่อนค่าลงมานะคะ หลังจากที่มีการเปิดเผย Beige Book นะคะ ก็บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยแม้ว่าจะยังคงแข็งแกร่งนะคะ แต่ว่าเริ่มเห็นการชะลอตัวลงแล้วนะคะ โดยมีภาคแรงงานเท่านั้นนะคะที่ฟื้นตัวได้ ส่วนการบริโภค การใช้จ่ายนะคะ รวมถึงการกู้ยืมก็เห็นการชะลอตัวลงหมดนะคะใน real sector ค่ะทำให้ Bloomberg Economics ค่ะ เขาก็เลยมีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ อาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยได้ในช่วงปลายปีนะคะ ก็ตรงกับที่เราคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านะคะว่าน่าจะเริ่มขึ้นในช่วงของไตรมาส 4 ได้ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ 2%นะคะในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นอังกฤษค่ะที่พุ่งสูงสุดในรอบ 8 เดือน หลังจากที่ BOE ค่ะมีการบ่งชี้ว่า Financial Stability Report นะคะหรือการทดสอบภาวะวิกฤตนะคะของธนาคารกลางอังกฤษเนี่ย ในกลุ่มของธนาคารนะคะก็ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดค่ะ ประกอบกับเงินเฟ้อของอังกฤษค่ะ ก็เริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงมาค่ะทำให้คาดว่าธนาคารกลางอังกฤษค่ะอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อีกไม่ไกล แล้วก็เป็นไปได้ความเป็นไปได้นะคะที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยลดลงจาก 80%มาที่ 58%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ค่ะ ส่วนมากต้องบอกว่ายืนในแดนบวกนะคะรับอานิสงส์จากเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะ ส่วนจีนค่ะ วันนี้ก็รอการประกาศตัวเลขการส่งออกนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการชะลอตัวลงมาค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ